เพราะฉะนั้นทุกท่านก็ต้อง create ให้ดีนะครับ ก็ทำยังไงให้มันดูแล้วโอ้โห น่าสนใจชอบเนี่ยแต่ตอนหลังๆผมเห็นหลายๆท่านนะถ่ายภาพไปเถอะอันนี้คือการเรียนรู้ แต่หากว่า ท่านต้องการสร้างรายได้แล้วผ่านการสร้างรายได้ตามหลักเกณฑ์ที่ AI หรือทางเฟซเขากำหนดเนี่ย เราก็ไปคลิกรับเข้าทักเข้าไปเลยอย่างนี้ก็มีผลกระทบกับเรานะ ผลกระทบเพราะว่าเวลา เรารับไปแล้วหลังสุดท้ายเวลาเราทำอะไรเขาไม่ได้มาตามเราหรอก เราก็ยอดวิวสังเกตเห็นตอนแรกๆอ่ะ นะผมสังเกตผมไม่สนแล้วผมก็ทิ้งตรงหลังเขาไม่ส่งมาให้เลย <laughs> ไม่ส่งมาให้เดี๋ยวนี้ต้องร้องขอ เอาคลิปของผมจนตั้งแต่ต้นจนจบนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ สู้ๆนะครับ ออกไหม ยังไม่เต็มร้อยเนาะตรงนี้ต้องพัฒนาตัวเองทำยังไงให้ช่องประสิทธิภาพเราเขียวคลิปของผมจนตั้งแต่ต้นจนจบนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ สู้ๆนะครับ ออกไหม ตอบใต้คลิป พยายามตอบใต้คลิป ของตัวเองนะครับ AI เข้าถึงผมจะเพิ่มขึ้น ก็ใช้เวลาเหมือนกันเพราะเวลามันลดแล้วกว่ามันจะเพิ่มยากนะครับ เพราะฉะนั้นทุกท่านที่การเข้าถึงมันดีอยู่แล้ว หลายๆท่านก็คงจะมีความเคยชินเนาะ ทักเพื่อนไปมั่วคือต้องทำหน้าที่เราเยอะๆเดี๋ยวเขาเห็นว่าเราทำหน้าที่ดีแล้วเขาก็ทยอยส่งผมก็มาปะปายตอนนี้นะครับก็มีมาอุ้ยถ้ามาแต่ละคนผมดีใจนะเพื่อนใหม่ได้ที่มีคำว่าหน้าที่ทำให้การเข้าถึงของเราลดลงได้นะ เขาก็จะไม่ขึ้นตรงนี้ก็ต้องดูด้วยนะครับว่า เขาเป็นเพื่อน ที่เราจะรับอย่างแท้จริงไหมเขาเป็นเพื่อนที่สร้างรายได้เหมือนเราไหมบางคนไม่ใช่เลยผมก็โดน <laughs> ก็ยอมรับบางครั้งพฤติกรรมเราเนาะมันก็ลืมตัวผมผ่านประสบการณ์แล้วหมดแหละ3 เดือนผมทำแต่คลิปสั้นอย่างอื่นไม่ทำเลยครับ อย่างเงี้ยมันก็ไปไม่ถึงไหนครับนะครับก็เป็นสิ่งที่อยากจะบอกให้ทุกท่านนะครับทำน้อยนะเป็นข้อผิดพลาดจากประสบการณ์ผมเองที่เจอมานะครับเราก็ตอนนี้ผมผ่านแล้วนะครับก็เลยเอามาแบ่งปันให้กับหลายๆท่านที่อาจจะยังไม่รู้ไม่ทราบ นะน่าจะได้เหรียญเนาะแต่หากว่าเราชมของเพื่อนยังไม่เห็นโฆษณาเลย ออกไปแล้วอย่างเงี้ยเพื่อนก็ไม่ได้อะไรนะเราก็ไม่ได้อะไรเหมือนกัน นะเพราะเขามองว่า จะหนักจะเต็มก็แล้วกันนะครับวันนี้ก็ผมมีประสบการณ์นะครับซึ่งผมก็ผ่านการสร้างรายได้แล้วนะครับเพียงแต่ว่าก็นั่งมองแล้วก็วิเคราะห์ย้อนหลังว่า creator นักออกแบบทำยังไงให้คลิปหรือข้อความหรือรูปภาพของเรานำเสนอผ่านสื่อให้ทุกคนเห็นเนี่ยมันโดดเด่นมันน่าสนใจและมีความแตกต่างหรือบางคนลงวันหนึ่งเว้นไป3 วันมาลงอย่างเงี้ยมันจะการเข้าถึงมันก็ลดนะครับอย่างเงี้ยมันไม่ได้ครับมันลดหมดเลยเขามองว่าเราทำงานไม่เต็มร้อยครับคืออย่างเงี้ยบางครั้งมันก็อาจจะ ลำบากนิดนึงแต่ว่าการตัดสินใจว่าคลิปไหนดีไม่ดีคุณภาพอยู่ที่ AI ทั้งหมด นะบางคนก็คลิปเขาถ่ายประโยชน์คือการทักไปมั่วทักไปเลยอ่ะ ท่องไปเลยเหมือนท่องโลกกว้างครับประมาณนั้นถ้าตรงนี้ก็ คือถ้ากรณีท่านไม่ได้สร้างรายได้ไม่ได้เปิดโหมดอาชีพไม่เป็นไรครับสังเกตเห็นตอนแรกๆอ่ะ นะผมสังเกตผมไม่สนแล้วผมก็ทิ้งตรงหลังเขาไม่ส่งมาให้เลย <laughs> ไม่ส่งมาให้เดี๋ยวนี้ต้องร้องขอ เอาคือผมผ่านประสบการณ์แล้วหมดเลย3 เดือนผมทำแต่คลิปสั้นอย่างอื่นไม่ทำเลยครับ อย่างเงี้ยมันก็ไปไม่ถึงไหนครับนะครับก็เป็นสิ่งที่อยากจะบอกให้ทุกท่านนะครับทำไปเถอะอันนี้คือการเรียนรู้แต่หากว่า ท่านต้องการ สร้างรายได้แล้วผ่านการสร้างรายได้ตามหลักเกณฑ์ที่ AI หรือทางเฟซเขากำหนดเนี่ย แล้วกดแชร์กดแล้วกดแชร์ขออีกคนเถอะขออีกคนเถอะอย่างเงี้ยครับสุดท้ายคนที่3ไปเลย <laughs> อันนี้ก็สำคัญก็ต้องระมัดระวัง กดพอประมาณนะครับก็ทำให้มีความสุขกันละกันครับทั้งตัวเองแล้วก็คนรอบตัวของเราเนาะคนในบ้านด้วยนะครับก็อะไรก็ช่างที่ทำแล้วมีความสุขเพื่อนสร้างรายได้นะครับก็เป็นเพื่อน ขายสินค้าเป็นเพื่อนอบายมุขเพื่อนเงินกู้เพื่อนวาบวิวอะไรนู่นครับมันก็ต้องเช็คต้องตรวจโดยเข้าไปเราก็ไปคลิกรับเข้าทักเข้าไปเลยอย่างนี้ก็มีผลกระทบกับเรานะ ผลกระทบเพราะว่าเวลา เรารับไปแล้วสุดท้ายเวลาเราทำอะไรเขาไม่ได้มาตามเราหรอก เราก็ยอดวิวหรอกทักไปเรื่อย <laughs> ทักไปเรื่อยตัวนี้ยังไม่ได้อะไรเลยนะครับ เพราะ AI เป็นปัญญาประดิษฐ์เนาะเขาจะรู้เราจะเก็บรายละเอียดข้อมูลของเราหมดเพราะฉะนั้นท่านเพื่อนสร้างรายได้นะครับก็เป็นเพื่อน ขายสินค้าเป็นเพื่อนอบายมุขเพื่อนเงินกู้เพื่อนวาบวิวอะไรนู่นครับมันก็ต้องเช็คต้องตรวจโดยเข้าไปที่สำคัญคือต้องทำให้เครื่องมือที่เขามีมาให้ครบทุกวันเน้นการกดไลค์กดแชร์ อันนี้ก็สำคัญ บางคนก็กดกระหน่ำ summer sale อย่างนี้สุดท้ายก็ โดนผลกระทบใช่ไหมครับก็คือ เราเนี่ยมา ผ่านไปผ่านมาครับคือเขาจะดูพฤติกรรมเราแล้วเขาก็ไม่ค่อยสนับสนุน ให้ทุกคนทำแบบนี้นะครับซึ่งแต้มจะไม่ขึ้นผมทำมาแล้วซึ่งหากว่าท่านไหนที่ ทำอยู่นะครับก็พยายามหลีกเลี่ยงเนาะพยายามหลีกเลี่ยงอย่าทำแบบนี้นะครับซึ่งผมผ่านประสบการณ์ตรงนี้มากว่าที่การที่โปรไฟล์เขาไปเทรดเพจเขาด้วยนะครับตรงนี้ก็ต้องตรวจเช็คตรวจสอบให้ดีนะครับพยายามรับเพื่อนที่เขาสร้างรายได้เราก็จะดีนะครับแล้วก็เราไปดูเพื่อนด้วยไปเยี่ยมเพื่อนด้วยเพราะ AI ส่งมาให้เราเราต้องดูต้องชม เขาไปเป็นหน้าที่ของเรานะครับก่อนที่เราจะลงคลิปลงอะไร นะครับสุดท้ายก็เข้าไปดูด้วย นะครับแล้วก็การตอบหน้าฟีดหรือหน้าเพจหน้าโปรไฟล์ของเราครับอันนี้ก็สำคัญตื่นเช้าทุกเช้าท่านต้องไปตอบ5คน6คน ตอบท่านต้องมีหลักการนะครับอย่าท่องโลกกว้างไปเรื่อยเปื่อยอย่างนี้รับรองว่า ไม่ค่อยแล้วก็ผ่านประสบการณ์เส้นทางความยากลำบากมาเยอะแยะเหมือนกันนะก็เลยอยากจะนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆมือใหม่หรือท่านที่น้อยนะเป็นข้อผิดพลาดจากประสบการณ์ผมเองที่เจอมานะครับเราก็ตอนนี้ผมผ่านแล้วนะครับก็เลยเอามาแบ่งปันให้กับหลายๆท่านที่อาจจะยังไม่รู้ไม่ทราบ นะน่าจะได้คุณภาพนะครับ เขาก็จะประกาศหาผู้ติดตาม100 200 300ก็ว่าไปเพื่อนสร้างรายได้นะครับก็เป็นเพื่อน ขายสินค้าเป็นเพื่อนอบายมุขเพื่อนเงินกู้เพื่อนวาบหวิวอะไรนู่นครับมันก็ต้องเช็คต้องตรวจโดยเข้าไปทักไปเรื่อย <laughs> ทักไปเรื่อยตัวนี้ยังไม่ได้อะไรเลยนะครับ เพราะ AI เป็นปัญญาประดิษฐ์เนาะเขาจะรู้เราจะเก็บรายละเอียดข้อมูลของเราหมดเพราะฉะนั้นท่านภาพอะไรต่างๆสวยขึ้นเยอะเก่งนะครับผมยังเหมือนเดิมอยู่ <laughs> แต่ก็พยายามต่อนะครับและที่สำคัญอันนี้สำคัญมาก นะครับก็คือการตอบหมดนะครับซึ่งเขียวการที่ช่องประสิทธิภาพเราเขียวทั้งในเรื่องของการเข้าถึงการมีส่วนร่วมเนาะเรื่องของเนื้อหาเรื่องผู้ติดตามหรือคนชม ที่ทำให้การเข้าถึงของเราลดลงได้นะ คลิปของผมจนตั้งแต่ต้นจนจบนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ สู้ๆนะครับ ออกไหม ทำให้มันได้ตามเป้าหมาย ที่เราควรจะได้มากขึ้นนะครับซึ่งผมก็จะมาบอกว่าการที่ ผมผ่านประสบการณ์แล้วหมดเลย3 เดือนผมทำแต่คลิปสั้นอย่างอื่นไม่ทำเลยครับ อย่างเงี้ยมันก็ไปไม่ถึงไหนครับนะครับก็เป็นสิ่งที่อยากจะบอกให้ทุกท่านนะครับทำให้เรามีการเข้าถึงลดลงนะครับควรจะต้องมีข้อควรระวังหรือข้อสังเกตนะครับว่า ถ้าทำแบบนี้ครับมันจะมีลักษณะท่านต้องมีหลักการนะครับอย่าท่องโลกกว้างไปเรื่อยเปื่อยอย่างนี้รับรองว่า ไม่ค่อย ครับสวัสดีครับสวัสดีเช้าวันหยุดครับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ก็เป็นวันเสาร์สุขสบาย มันก็อยู่ที่ความสามารถอยู่ที่การ create นะครับบอกข้อเราที่เราเป็น create คลิปของผมจนตั้งแต่ต้นจนจบนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ สู้ๆนะครับ ออกไหม ทุกวันหนึ่งก็คือคลิปสั้นคลิปยาวใช่ไหมสองคลิปยาวใช่ไหมรูปภาพ story ไลฟ์สดได้ไลฟ์5ช่องทางต้องทำถ้ารีมิกได้ทำรีมิกด้วยเลยนะมีคำว่าผู้ติดตามเต็มไปหมดเลยแสดงเขาเปิดการมองเห็นเยอะมากอย่างนี้นะคือเขาส่งให้คนภายนอกเยอะ นะครับก็ถือว่าดีครับถือว่าดีนะก็อย่าลืม 3-5 คลิปขึ้นไปมันถึงจะโอเคนะครับบางท่านว่าทำวันละคลิปอย่างเงี้ยแล้วก็คลิปก็ไม่โดนด้วยไม่โดดเด่นไม่น่าสนใจด้วยเป็นคลิปแบบอะไรถ่ายอะไรไปเรื่อยมุตมีหลักสิบหลักร้อยหลักพันนี่ก็เยอะแล้วใช่ไหมหลายคนนะครับแล้วกวดนาทีมจะเข้าไปดูด้วย นะครับแล้วก็ การตอบหน้าฟีดหรือหน้าเพจหน้าโปรไฟล์ของเราครับวันนี้ก็สำคัญตื่นเช้าทุกเช้าท่านต้องไปตอบ5คน6คน ตอบที่สำคัญคือต้องทำให้เครื่องมือที่เขามีมาให้ครบทุกวันเน้นครับก็ทำให้มีความสุขกันละกันครับทั้งตัวเองแล้วก็คนรอบตัวของเราเนาะคนในบ้านด้วยนะครับก็อะไรก็ช่างที่ทำแล้วมีความสุขน้อยนะเป็นข้อผิดพลาดจากประสบการณ์ผมเองที่เจอมานะครับเราก็ตอนนี้ผมผ่านแล้วนะครับก็เลยเอามาแบ่งปันให้กับหลายๆท่านที่อาจจะยังไม่รู้ไม่ทราบ นะน่าจะได้สมอีกเท่าไหร่ นะเพราะฉะนั้นท่านต้องทำให้ครบเครื่องมือ5อย่างเนี่ยทำให้ครบ นะก็มีโอกาสที่สำเร็จไวขึ้นนะครับอย่าทำสเปะสปะเหมือนผม ให้เขาส่งเพื่อนมาให้เยอะแยะโดยเฉพาะเพื่อนที่มีคำว่าติดตามด้านหลังนะครับผมเห็นหลายท่านเลยครับไม่ตอบ ผมยังเสียดายเลยผมโอ้โหผมเห็นแล้วผมดีใจคุณภาพนะครับ เขาก็จะประกาศหาผู้ติดตาม100 200 300ก็ว่าไปให้มันได้ตามเป้าหมาย ที่เราควรจะได้มากขึ้นนะครับซึ่งผมก็จะมาบอกว่าการที่ ตอบใต้คลิป พยายามตอบใต้คลิป ของตัวเองนะครับ AI แล้วเราทำหน้าที่ของเราหรือยังในการที่จะไปทักทายตอบรับเขาครับตรงนี้หากว่าเราไม่ทำนะ ต่อไป AI ไม่ส่งผมเคยโดนแล้วครับผมตอบใต้คลิป พยายามตอบใต้คลิป